สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ ยุ้ยซี่ท้าแหลกจ้าพี่ๆนะคะวันนี้เราอยู่กับเกม ดัมมี่นะคะค่าย PlayStar นะทุกคนถือดัมมี่ PS นั่นเองนะพี่ๆก็วันนี้พกทุนมา100นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าที่ห้อง85แล้วกันนะคะเพราะว่าเรามีทุนพอนะคะที่จะเข้าห้องนั้นได้นะคะทุกคนก็ขั้นต่ำเกมนี้นะคะเล่นอยู่ที่55 85 110นะคะ330แล้วก็550นะคะมีทั้งหมดเนี่ย5ห้องเกมให้เลือกเล่นเลยนะคะพี่ๆเข้าเกมมาแล้วนะคะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะพี่ๆก็เข้าเกมมาแล้วนะคะก็เล่นทั้งหมดเนี่ย4คนนะคะไพ่ก็จะมี7ใบนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอไปเกิดก่อนเลยนะคะได้เกิดเลยนะพี่ๆก็เกิดมาได้เรียบร้อยเราจะทิ้ง7ไปเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะเลิศเหรออ่ะมาจ้ะทุกคนนะคะก็ได้เกิดมาแล้วนะคะได้45แต้มนะคะเกิดตองเอ็ดก็คือตัวละ15แต้มนะคะส่วน2ถึง9นะคะก็มีค่าเป็น5แต้มนะพี่ๆแล้วก็10แจ็คแหม่มเคเนี่ยก็มีค่าเป็น10แต้มนะทุกคนก็นับแต้มเอานะคะเพราะว่าเกมนี้เขาเล่นนับแต้มนะก็ใครที่มีแต้มเยอะก็ได้คะแนนไปนะคะชนะไปนั่นเอง นะคะก็พี่เขียวเกิดหัวไปที่เรียบร้อยนะคะเกิดหัว1ตัวเท่ากับเพิ่มมาอีก50นะคะก็เป็นตัวสำคัญเนอะนะคะทุกคนอ่ะไปจ้ะ จั่วมาแล้วนะคะก็ทิ้ง6ไปเลยนะคะพี่ๆก็ตอนนี้ไพ่เราก็รอเกิด2นะคะแล้วก็4โพแดงก็ได้นะคะพี่ๆ แล้วแต่นะคะว่าใครจะเล่นยังไงนะคะเพราะว่าวิธีการเล่นแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะคะอ่ะไปกันต่อจ้ะ ถึงรอบพี่ม่วงแล้วนะคะพี่ม่วงยังไม่เกิดนะตอนนี้ อ่ะเรียบร้อยเกิดแล้วนะคะพี่ พี่ม่วงเกิดไปที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปจั่วกัน จั่วมานะคะเข้าคู่เราจะทิ้งอะไรไปดีอ่ะก็ไป4เลยแล้วกันนะพี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคน ก็เกมนี้เนี่ยค่ะก็เล่นกับคนจริงนะคะบนออนไลน์นะคะพี่ๆแล้วก็สามารถเล่นบนมือถือได้24ชั่วโมงเลยนะคะพี่ๆเนาะนะคะอ่ะมาจ้ะ อ่ะขอจั่วนะคะรอบนี้ ก็โอ้โหจั่ว8มานะพี่ก็ อ่ะทิ้งอะไรดีอะก็ทิ้ง3ไปแล้วกัน หรือว่าทิ้งเอาไปฝากดัมมี่ก่อนนะทุกคนนะคะดัมมี่มีค่าเป็น5แต้มนะคะพี่ๆก็เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราทิ้งไปเลยนะคะทิ้ง3โพแดงแล้วกันเก็บ8ไว้ก่อนนะพี่ๆนะ เลิศเลอเลยทุกคน ก็ ตอนนี้ไพ่เราก็รอโง่2นะคะ แต่ว่า2ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนนะทุกคน ก็หุยพี่เขียวเกือบน็อกอะ โอ้โห เกือบแล้วทุกคน เกือบแล้วจ้ะ เกือบน็อก เกือบน็อกเลยพี่เขียว โอ้โห ถ้าน็อกคือตุยเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปจั่วกันแล้วกันนะพี่ๆนะ จั่ว9มา โอ้โห ดัมมี่อีกแล้วจ้าพี่ โอ้โห ก็เก็บไว้ก่อน เอาไว้คว่ำนะคะ ทิ้ง8ไปแล้วกันนะพี่ๆนะ ก็ตอนนี้เรารอโง่อยู่แต่ว่าไม่รู้ตัวโง่อยู่ไหนนะทุกคน มาจ้ะ ก็โอ้โห เฮ้ย พี่เขียวยังจั่วดัมมี่ไม่ได้อะทุกคนดูดิ ดัมมี่น่าจะตันหมดแล้วนะ ไม่แน่ใจ ทุกคนเราเกิดไหมอะ ไม่เกิดหรอก ไม่มีตัวความ อุ้ย จั่วดัมมี่อีกแล้ว เย็ดโด จั่วดัมมี่มาแบบนี้ เราจะยังไงดี ก็ฝากดัมมี่ไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราจะฉีก เอ้ย เราจะฉีก2ไปนะคะ คู่2ไป1คู่ อ่ะ ทิ้งไปเลย ถ้ารอดก็คือรอด ถ้าไม่รอดก็คือไม่รอดนะพี่ๆก็ต้องมาลุ้นแล้ว เพราะว่าเราทิ้งตัวกันนะคะ มาจ้ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอ้โห พี่เขียวทิ้งเต็ม แต้มลดเลยทุกคน นี่แหละ ห้ามทิ้งเต็มเด็ดขาด ห้ามทิ้งดัมมี่ ห้ามปี้นะทุกคน ไม่งั้นติดลบจริงนะพี่ๆนะ พี่ม่วงเกิดคนเดียวแม่งเต็มคาราเบลเลยทุกคน ไพ่แบบ อยู่ที่พี่ม่วงหมดอะ เรียบร้อยสิ ทิ้งไปให้เขาเกิด แถมไม่เสียแต้มด้วยนะทุกคน แถมได้ไพ่ลอยอีก เอ้ย สวยเลยอะทุกคน อ่ะ ก็จั่วมาเลยจ้า โอ้โห ดัมมี่ตันพอดีเลยนะคะ ดีนะได้ลอย2 เรียบร้อย ก็น็อกไปเลยจ้า จั่วปั๊บก็คว่ำเลยทุกคน เอ้ย เราก็จั่วดัมมี่ดีกว่าทุกคน จั่วดัมมี่มานะคะ 10 ดัมมี่ทุกคน อ่ะ เลิศ ก็ถือว่าโอเค ก็ได้ความดัมมี่นี่แหละทุกคน อ่ะ เลิศเรอ อุ้ย บวกมาเยอะอยู่นะ 101 101 บาทนะทุกคน อ่ะ นะคะ ก็สำหรับวันนี้ได้กำไรมาแล้วนะคะ ใครอยากดูคะแนนสามารถกดที่แว่นขยายได้เลยนะคะ ว่าใครเก็บอะไรไปบ้างนะคะ ก็สามารถดูได้เลยที่แว่นขยายนะพี่ๆ อ่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วกันเนาะนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ตามต่อได้พิกัดช่องทางใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยูซี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า